เช้าวันจันทร์ออฟฟิศกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังปิดโปรเจกต์ใหญ่ แต่หัวใจของมิกกี้กลับเต้นแรงผิดจังหวะมากกว่าเดิม เพราะนี่คือวันแรกหลังจากเธอกับทูนตกลงคบกันจริง ๆ เธอเดินถือแฟ้มเข้ามาฝ่ายช่าง เห็นทูนกำลังเช็ดเครื่องมือ ใบหน้าของเขาภายใต้แสงไฟดูอบอุ่น จนเธอต้องรีบหันไปทางอื่น เช้านี้ดูสดใสนะครับคุณเลขา เสียงทุ้มนุ่มดังข้างหู ทูนเข้ามาใกล้แบบไม่ให้ทันตั้งตัว มิกกี้สะดุ้ง หัวใจแทบหลุด พี่ทูนอย่ามาใกล้สิ เดี๋ยวใครเห็น เขายิ้มบางๆ ไม่จับมือก็ได้ครับ แต่ผมคิดถึง คำสั้นๆ ทำเอาเธอหน้าแดงจนแทบลุกไหม้ แต่ต้องทำเป็นนิ่ง เพราะมีช่างสองคนเดินผ่าน ตอนพักเที่ยง นารินถือกล่องข้าวมานั่งกับมิกกี้ แต่ก่อนเธอจะพูดอะไร พนักงานโต๊ะข้างๆ ก็แอบคุยกันดังพอให้ได้ยิน ผู้ช่วยฝ่ายช่างนะดิ เห็นพี่ทูนยิ้มทั้งวัน สงสัยมีแฟนแล้ว หรือว่าเป็นใครในออฟฟิศป่ะ ทูนแอบมีคนคุยแน่ๆ ดูจากท่าทาง มิกกี้ก้มหน้าทันที ช้อนในมือสั่นนิดๆ นารินมองเพื่อนแล้วถอนหายใจ แกต้องระวังหน่อยนะ คนในออฟฟิศนี่ปากไวมาก ฉันรู้ แต่ฉันไม่อยากให้คนว่างเขาเรื่องฉัน มิกกี้พูดเบาๆ ช่วงบ่าย ทูนเรียกมิกกี้ไปตรวจเอกสารในโกดังด้านหลัง พอประตูปิด ทูนก็ขยับเข้ามาใกล้กว่าทุกครั้ง คุณหลบหน้าผมทำไม เขาถามตรงๆ เปล่าค่ะ แค่ไม่อยากให้คนอื่นสงสัย ทูนเอื้อมจับมือเธอไว้ งั้นตอนอยู่หลับตา ขอผมหน่อยได้ไหม เขาค่อยๆ ดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขน กอดเบาๆ แต่แน่นพอให้รู้ว่าเขาจริงจัง มิกกี้ซบบอกเขา เธอรู้เขาไม่ใช่คนขี้เล่น ความอบอุ่นของเขาบอกชัดว่า นี่คือความรักจริง ๆ แต่ทั้งคู่ก็ต้องรีบแยกตัว เพราะมีเสียงคนเดินผ่านประตู ท้ายวัน ประพลเดินถือรายงานผ่านโถงออฟฟิศ เขาเห็นนารินยืนคุยกับพนักงานฝ่ายบัญชี สายตาของประพลไม่ได้จ้องรายงาน แต่จ้องเธอ เธอยิ้มสวยจัง ทำไมเพิ่งสังเกตนะ เขาคิดในใจ เมื่อเธอเดินไปหามิกกี้ ประพลก็รีบวางเอกสาร แทบจะเดินเลี่ยง เพราะไม่อยากให้ใครจับได้ว่าแอบมอง แต่ก่อนหมุนตัว เขาเห็นทูนเดินออกจากโกดัง และสายตาทูนมองตามมิกกี้ แบบที่ผู้ชายมีให้คนเดียวเท่านั้น ประพลยิ้มจางๆ มิน่าละสิ ออฟฟิศถึงได้อลเวง แต่สายตาของเขาก็ยังเผลอมองไปทางนาริน ทูนเดินมาส่งมิกกี้ที่ลิฟต์ ไม่กล้าจับมือ แต่สายตาเต็มไปด้วยความห่วงใย ถ้าใครพูดอะไรอย่าเก็บไปคิดนะครับ เขาพูดเบาๆ ค่ะพี่ทูน แต่หนู หนูกลัวว่าคนจะเข้าใจผิดเรื่องงานของเรา ทูนจ้องเธอนิ่ง ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ผมดูแลได้ ผมไม่ปล่อยให้คุณโดนว่าคนเดียวแน่นอน ประตูปิดลงในจังหวะที่เขายังมองเธออยู่ ทิ้งหัวใจของมิกกี้ให้เต้นไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง
เช้าวันอังคาร ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ประกาศเสียงดังทั่วออฟฟิศว่า มีพนักงานใหม่ย้ายเข้ามาฝ่ายประสานงานโครงการ และทันทีที่ประตูเปิด หญิงสาวรูปร่างดี ผมยาวสลวย แต่งตัวเรียบหรู ก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มมั่นใจ สวัสดีค่ะ ชื่อใบเฟิร์นนะคะ ฝากตัวด้วยค่ะทุกคน เสียงฮือฮาเริ่มดังทันที แต่คนที่ช็อกที่สุดกลับเป็นมิกกี้ เพราะใบเฟิร์นนั่งโต๊ะฝั่งเดียวกับเธอ พี่ทูนคะ ขอคำปรึกษาหน่อยค่ะ ไม่ทันถึงชั่วโมงแรก ใบเฟิร์นก็เดินไปหาทูนที่ฝ่ายช่าง เธอถือแฟ้มหนาๆ เหมือนตั้งใจหาเรื่องคุยโดยเฉพาะ มิกกี้ยืนถือเอกสารอยู่ไกลๆ เห็นภาพนั้นแบบเต็มตา ใบเฟิร์นโน้มตัวคุยใกล้ทูนเกินความจำเป็น ทูนเองก็ทำหน้านิ่งตามสไตล์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าดูใจดีกับพนักงานใหม่ มิกกี้กำเอกสารแน่น นารินเดินมาถึงพอดี แกโอเคไหม โอเค แค่รู้สึกแปลกๆ นารินมองใบเฟิร์นแล้วทำหน้าเบื่อตา ผู้หญิงแบบนี้มาเร็วไปเร็ว แกอย่าเพิ่งคิดมาก แต่คำปลอบใจนั่นไม่ได้ช่วยให้เสียงหัวใจของมิกกี้เบาลงเลย ตอนบ่ายมีประชุมร่วมสองฝ่าย ทูนกับมิกกี้นั่งฝั่งเดียวกัน แต่ใบเฟิร์นกลับเลือกนั่งข้างทูนเฉยเลย พี่ทูนคะ เดี๋ยวงานส่วนนี้หนูทำให้ก็ได้ค่ะ ใกล้ชิดกับฝ่ายช่างง่ายกว่า ใกล้ชิดกับฝ่ายช่าง หรือใกล้ชิดกับพี่ทูนกันแน่ มิกกี้คิดในใจแต่พูดไม่ออก ทูนเหลือบมองมิกกี้แวบหนึ่ง เหมือนจะรู้ว่ามิกกี้ไม่สบายใจ เขาขยับเก้าอี้ออกจากใบเฟิร์นนิดนึง แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับยื่นหน้ามาดูเอกสารจนแทบจะชิดไหล่เขาอยู่ดี ที่มุมเงียบของออฟฟิศ ประพลกำลังจัดเรียงตัวอย่างสารทดสอบใส่กล่อง นารินเดินเข้ามาเคาะโต๊ะ คุณพลคะ รายงานของเมื่อวานอยู่ไหนคะ เพื่อนเลขาฉันต้องใช้ ประพลเช็ดมือแล้วส่งแฟ้มให้ แต่จังหวะที่เขายื่นเอกสาร มือเขาแตะหลังมือเธอเบาๆ นารินชะงัก แต่ประพลรีบดึงมือกลับแบบเขินๆ ขอ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่ะ คุณพลไม่ได้ทำอะไรผิด เสียงนารินนุ่มลงจนน่าประหลาด ส่วนประพลหน้าแดงจนมองหน้าเธอไม่ติด ตอนเย็นปะทะกันครั้งแรกของผู้หญิงสองคน หลังเลิกงานมิกกี้เก็บของช้าเพราะรอทูน แต่ใบเฟิร์นกลับยืนเกาะเคาน์เตอร์รอทูนเหมือนกัน รอพี่ทูนเหรอคะ ใบเฟิร์นยิ้มถาม ค่ะ รอส่งเอกสารค่ะ มิกกี้ตอบกลางๆ ใบเฟิร์นหัวเราะเบาๆ หนูว่าพี่ทูนเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากนะคะ หนูก็รู้สึกว่าเข้ากับเขาได้ดี มิกกี้เงียบ แต่หัวใจหายวาบ หนูว่าคนแบบพี่ทูนเหมาะกับคนที่เข้าใจงานช่าง และกล้าเข้าหาเขาหน่อยค่ะ ความหมายมันชัดเกินกว่าจะตีความผิด ใบเฟิร์นกำลังจะบอกว่า เธอเหมาะกับทูนมากกว่า ทูนปรากฏตัว แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มิกกี้รอนานไหมครับ เสียงทูนทำให้บรรยากาศตึงเครียดสะดุดลงทันที เขามองสลับสองคนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ใบเฟิร์นยิ้มหวาน พี่ทูนคะ วันพรุ่งนี้หนูอยากให้พี่ช่วยดูเครื่องที่คลังให้หนูหน่อยนะคะ อ๋อ ได้ครับ ใบเฟิร์นเดินจากไปพร้อมรอยยิ้มแบบผู้ชนะ ทูนหันมามองมิกกี้ เห็นสีหน้าเธอหม่นลงชัดเจน คุณไม่สบายใจหรอครับ มิกกี้ส่ายหน้า หนูโอเคค่ะ แต่ทูนจับมือนิ่งๆ บีบเบาๆราวกับว่าอยากบอกว่า ผมอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีอะไรทำให้ไม่สบายใจ บอกผมนะครับ ผมไม่อยากให้คุณคิดคนเดียว มิกกี้ยิ้มอ่อนๆ แต่ในอกยังเจ็บนิดๆ แบบห้ามไม่ได้
เช้าวันรุ่งขึ้น ออฟฟิศเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เพราะใบเฟิร์นต้องลงพื้นที่คลังอุปกรณ์ เพื่อเช็คสต็อกครั้งใหญ่ และเธอก็เลือกคนที่อยากไปด้วยแบบไม่ลังเล พี่ทูนคะ วันนี้ช่วยลงคลังกับหนูนะคะ ต้อง test เครื่องหลายตัวเลยค่ะ ทูนมองแฟ้มงานของตัวเองแล้วพยักหน้า ได้ครับ แต่ผมมีงานของฝ่ายช่างด้วยนะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจัดตารางให้แล้ว จัดตารางให้ คำพูดนั้นทำให้มิกกี้ที่ยืนฟังอยู่ที่เคาน์เตอร์ชะงัก ราวกับใบเฟิร์นวางทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองอยู่ใกล้ทูนที่สุด สายตาที่มองเห็นทุกอย่าง แต่พูดไม่ได้ ตอนเที่ยง มิกกี้ยืนถือข้าวกล่อง มองลงไปยังลานคลังจากชั้นสอง เธอเห็นใบเฟิร์นเดินตามทูนประกบซ้ายขวา ยื่นนู่นนี่ให้ และหัวเราะในเวลาที่ไม่จำเป็น ทูนทำงานแบบไม่รู้จะปฏิเสธยังไง แต่ภาพที่เห็นมันตีความได้แค่แบบเดียว พวกเขาดูสนิทกัน นารินเดินมาข้างๆ แล้วมองเพื่อนเงียบๆ แกเจ็บอยู่ใช่ไหม มันเพราะฉันเองที่ไม่กล้าบอกใคร มิกกี้เสียงเบา ฉันไม่กล้าทำให้พี่ทูนโดนมองไม่ดี นารินหันไปมองประพลที่กำลังคุยกับฝ่ายบัญชี แต่แอบเหลือบตามาทั้งสองสาว เหมือนเขารู้ทุกอย่าง เธอถอนหายใจ บางทีอะความรักมันก็ต้องมีคนกล้าที่จะยืนข้างกันนะมิก คำพูดนั้นแทงใจจนมิกกี้เผลอหลุบตาลง ใบเฟิร์นขอให้ทูนยกตู้เครื่องมือใหญ่เพื่อ test ระบบ จังหวะที่ของหลุดมือ เธอโผล่เข้าไปจับแขนเขา ถ่ายแชะ พนักงานคลังถ่ายภาพโดยไม่ตั้งใจ เพราะตั้งใจจะถ่ายสต็อกสินค้า แต่กลับได้ภาพ ใบเฟิร์นเกาะแขนทูน ทูนหันมามองด้วยหน้าตกใจ พอถึงเย็น รูปนั้นก็ถูกส่งเข้ากลุ่มไลน์ออฟฟิศพร้อมข้อความ หัวหน้าช่างไฟมีคู่หูใหม่แล้วมั้ง ทูนยังไม่รู้ เพราะกำลังทำงาน แต่มิกกี้เห็นแล้ว ใจเธอแทบร่วง มือสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น นารินรีบคว้าหัวไหล่เพื่อน มิก ใจเย็นๆนะ แกยังไม่ฟังพี่ทูนเลย แต่เขา เขาอยู่กับเธอทั้งวัน ทูนมาหา แต่สายตาคนนั้นมันทำให้เจ็บ ทูนเดินเข้ามาหาเพราะเห็นมิกกี้หายไปจากโต๊ะ คุณมิกกี้ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าเสียขนาดนี้ เธอยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู เสียงเธอสั่น นี่คืออะไรคะ ทูนขมวดคิ้วแน่น ผมไม่รู้ว่ามีคนถ่าย แต่ผมไม่ได้อะไรกับใบเฟิร์นนะครับ มิกกี้หลบสายตา แต่ภาพ มันพูดคนละแบบ ทูนกัดฟันเพราะหงุดหงิด แต่ไม่ได้หงุดหงิดเธอ เขาหงุดหงิดตัวเองที่ไม่ปกป้องเธอไว้ดีพอ ผมจะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลย อย่าค่ะ มิกกี้รีบจับแขนเขา เดี๋ยวคนจะยิ่งมองว่าฉันเป็นตัวปัญหา ทูนมองมือที่จับแขนเขา ก่อนจะถอนหายใจหนักๆ งั้น ผมจะนิ่งเฉยแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน คุณถึงจะไม่เจ็บ คำพูดนั้นทำเอามิกกี้พูดไม่ออก เพราะมันถูกจนเธอไม่รู้จะแย้งยังไง
ประพลยืนถือเอกสารอยู่มุมตึก เขาเห็นทั้งการเผชิญหน้า และเห็นสีหน้าของนารินที่ยืนกังวลแทนเพื่อน เขาเดินไปหานาริน ยื่นทิชชู่ให้เธออย่างเก๊ๆกังๆ เพื่อนคุณร้องไห้เหรอครับ นารินละสายตาจากมิกกี้ แล้วมองหน้าเขา ค่ะ เรื่องความรักมันซับซ้อนนิดนึง ประพลพยักหน้า แต่สายตาที่มองนารินตอนนั้น มันเต็มไปด้วยความเป็นห่วงจนเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัว ใบเฟิร์นเปิดอกกับเพื่อนร่วมงาน ตอนเย็น ใบเฟิร์นคุยกับเพื่อนโต๊ะข้างๆ เธอพูดเสียงดังพอให้คนทั้งโซนได้ยิน จริงๆอ่ะ หนูคิดว่าพี่ทูนตอบรับหนูนะ เขาไม่ว่าอะไรเลย เวลาหนูเข้าไปใกล้ หนูว่าพี่เขาน่าจะชอบหนูแหละ ประโยคนั้นเหมือนมีมีดบางแทงเข้าที่หัวใจของมิกกี้ซ้ำอีกครั้ง หลังเลิกงานมิกกี้เดินออกมาตามลำพัง ทูนตามมาจนทัน พี่ทูน หนูไม่ได้โกรธนะคะ แต่หนูเจ็บ ทูนชะงัก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอพูดตรงแบบนี้ หนู รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน แต่ถ้ามันจะทำให้พี่ลำบาก หนูไม่อยากให้พี่ต้องเลือก ผมเลือกคุณได้ทุกครั้ง มิกกี้ น้ำตาเธอไหล แต่เธอกลับส่ายหน้า แต่หนู ไม่กล้าให้พี่ทำแบบนั้น ประตูรถบัสผ่านไป เสียงเครื่องยนต์ดังคล้ายบทขยี้ใจของทั้งคู่ และภาพใบเฟิร์นเกาะแขนทูนยังคงลอยอยู่ในหัวมิกกี้
เสียงฝนตกโปรยปรายช่วงบ่ายทำให้ลานจอดรถหน้าตึกสำนักงานเงียบผิดปกติ ทูนยืนรออยู่ใต้กันสาดมานานเกินครึ่งชั่วโมง เขารู้ว่ามิกกี้ต้องกลับมาที่นี่ก่อนออกไปทำเอกสารภายนอก และเขาตั้งใจว่า วันนี้จะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง รถของมิกกี้ค่อยๆเลี้ยวเข้ามา เธอจอดนิ่ง ก่อนสูดหายใจลึก เหมือนกำลังรวบรวมกำลังใจทั้งหมด ทันทีที่เธอก้าวลงจากรถ ทูนเดินเข้าไปหาแบบไม่ปล่อยให้เธอหลบอีก มิกกี้ เราต้องคุยกัน เธอหลุบตา พี่ทูนอย่าทำแบบนี้เลยค่ะ ข้างนอกคนเห็น ผมไม่สนแล้ว เสียงเขาแน่นด้วยความเจ็บปนห่วง ผมจะไม่ยอมให้คนอื่นมาทำคุณเข้าใจผิดแบบนี้อีก มิกกี้ยังก้มหน้า แต่เสียงเธอสั่นจนแทบกลั้นไม่อยู่ รูปนั้นมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสำคัญกับพี่น้อยกว่าเรื่องงาน เรื่องภาพลักษณ์ เรื่องคนอื่น ทูนยื่นมือไปแตะไหล่เธอเบาๆ ไม่มีใครสำคัญกับคุณ ไม่มีวันเลยมิกกี้ น้ำตาเธอเริ่มไหล แต่ยังพูดต่อ แต่เราคบกันแบบต้องซ่อน ต้องกลัวคนอื่นมอง ฉันเหนื่อยค่ะพี่ทูน ทูนกำมือแน่น รู้ว่าเธอกำลังเจ็บเพราะเขา เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้น เสียงประตูรถคันหนึ่งดังจากด้านข้าง ชายหนุ่มแปลกหน้า เดินลงมาจากรถ เอส ยู วี สีดำ รูปร่างสูง ใบหน้าเฉียบหัวคิ้วเข้ม ใส่สูทแบบคนมีตำแหน่งใหญ่โต แต่สายตาเขามองมิกกี้ก่อนอย่างสนใจทันที ทูนหันไปมอง คนคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ พร้อมถามด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่มั่นใจ
ขอโทษนะครับ คุณคือคุณมิกกี้ใช่ไหมครับ มิกกี้และทูนทั้งคู่ชะงัก เอ่อ ค่ะ คุณคือ ชายแปลกหน้ายิ้มบางๆ แล้วหยิบป้ายแนะนำตัวแบบพนักงานชั่วคราวขึ้นมาให้ดู ภาคิน Quarter Management ฝ่ายกลยุทธ์องค์กร ย้ายมาประสานงานกับฝ่ายคุณหนึ่งเดือน ทูนผูกคิ้วทันที ภาคินมาจากสำนักงานใหญ่ ตำแหน่งแบบนี้คือระดับส่งมาเพื่อปรับปรุงโครงสร้าง หรือตรวจสอบบางอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้เขาหงุดหงิดยิ่งกว่า คือสายตาของภาคิน มองมิกกี้แบบชัดเจนว่ากำลังสนใจเธอ ภาคินยิ้มให้มิกกี้ ผมเห็นคุณเดินเข้าอาคารจากกล้องวงจรปิดของฝ่ายความปลอดภัย เลยตั้งใจลงมาทักเลย วันนี้เป็นวันแรกของผม ทูนเดินเข้ามาข้างหน้ามิกกี้แบบอัตโนมัติ ท่าทีเหมือนกันไว้โดยไม่รู้ตัว คุณภาคิน มีอะไรกับเลขาฝ่ายผมหรือเปล่าครับ ทูนถามเสียงนิ่งแต่เย็น ภาคินยิ้มบางๆ อย่างไม่ยีระ ไม่มีอะไรครับ แค่อยากรู้จักเธอไว้ก่อน เขาหันไปมองมิกกี้อีกครั้ง ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ทูนกำมือแน่น สันกรามขึ้นเป็นสันชัดขึ้น เหมือนความหึงกำลังก่อตัวเต็มกำลัง มิกกี้เองก็มึนงง แต่เธอพยายามยิ้มสุภาพ ค่ะ ถ้าต้องประสานงานเดี๋ยวมาคุยกันได้เลยค่ะ ภาคินพยักหน้า ดีมากครับ งั้นเจอกันชั้นสามนะครับ เขาเดินผ่านไป แต่ตอนผ่านทูน เขาเหลือบตามองแบบท้าทายเล็กน้อย จนทูนรู้สึกถึงสัญญาณบางอย่างทันที คนแบบนี้ต้องมีอะไรมาแน่ ทูนพึมพำ มิกกี้หันมามองทูน เราไว้ค่อยคุยกันนะคะพี่ทูน เดี๋ยวฉันขึ้นไปทำงานก่อน เธอเดินนำไป แต่ทูนมองตามด้วยสายตาปนห่วงและปวดใจ ในขณะที่บนชั้นสามประพลและนารินกำลังมองลงมาจากหน้าต่าง ทั้งคู่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด นารินกระซิบ คนนั้นใครอะพล ดูเหมือนสนใจมิกกี้มากเลย ประพลมองตามด้วยแววคิด ไม่รู้ แต่ดูท่าไม่ใช่คนธรรมดาแน่ เขาหันไป เห็นนารินจัดผมที่ปลิวเพราะลมเบาๆ สายตาเขานุ่มลง โดยไม่รู้ตัว เหมือนหัวใจที่เก็บไว้นานกำลังเริ่มรู้สึกอีกครั้ง
เช้าวันถัดมาบรรยากาศในออฟฟิศยังคงตึงๆ จากข่าวลือเมื่อวาน หลายคนยังพูดถึงเรื่องรูปหลุด และการมาของผู้บริหารใหม่อย่างภาคิน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่ทันรู้ คือหัวใจของคนสองคนกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลมิกกี้เดินเข้ามาทำงานเย็นๆ ไม่อยากให้ใครมองว่าเธออารมณ์เสีย แต่พอเปิดประตูแผนกฝ่ายช่าง ทุกคนกลับมองเธอเหมือนกำลังรอข่าวอะไรบางอย่าง และทูนยืนรอเธออยู่หน้าห้องประชุมเล็กๆ มิกกี้ เข้าข้างในก่อนครับ ผมมีเรื่องอยากคุย เธอใจสั่น แต่ก็ยอมเดินเข้าไป ทูนปิดประตูเบาๆ แล้วหันมายืนตรงหน้าเธอ ผมคิดมาทั้งคืน เขาเริ่มเสียงจริงจัง ผมจะไม่ให้คุณต้องเจ็บหรือเสียหน้าเพราะผมอีก มิกกี้มองเขา น้ำตาเริ่มเอ่อ ทูนยื่นมือออกมา ไม่ใช่เพื่อจับ แต่เพื่อขออนุญาต มิกกี้ เป็นแฟนกับผมแบบเปิดเผยนะครับ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ พี่ทูน คนจะพูดกันเยอะนะคะ ฉันกลัวว่า เขาขัดขึ้น ผมยอมให้คนอื่นพูดว่าอะไรก็ได้ แต่ผมไม่ยอมให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว เขาจับมือเธอ อบอุ่น หนักแน่น เต็มไปด้วยความตั้งใจ
ผมรักคุณครับมิกกี้ ผมอยากคบคุณแบบที่ทุกคนรู้ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข น้ำตาเธอไหลจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะอบอุ่นจนแทบหายใจไม่ออก ค่ะ ฉันก็รักพี่ทูนเหมือนกัน ทูนยิ้มออกมา ยิ้มที่ทั้งโลกหยุดหมุนให้ ทูนพามิกกี้เดินออกจากห้องประชุม พนักงานหลายคนหันมามอง ทั้งสงสัย ทั้งลุ้น ทูนกระแอมเบาๆ ก่อนพูดเสียงดังพอให้ได้ยินกันทั่ว ขอแจ้งทุกคนนะครับ ผมกับมิกกี้ เราคบกันครับ ออฟฟิศเงียบไปสามวินาที ก่อนเสียงฮือฮาจะดังทั่ว จริงเหรอ ก็ว่าอยู่ ช่วงนี้หัวหน้าทูนยิ้มบ่อยคะ ดีใจด้วยค่ะ มิกกี้หน้าแดง แต่เธอรู้สึกเหมือนยกหินออกจากอก ทูนจับมือเธอแน่นตลอด แบบไม่กลัวอะไรแล้วทั้งนั้น ใบเฟิร์นเดินเข้ามาหา ทั้งยิ้ม ทั้งเขวนเขิน พี่มิกกี้ หนูขอโทษสำหรับทั้งหมดนะคะ หนูเข้าใจผิดเองจริง ๆ มิกกี้ยิ้มให้น้อง ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณที่พูดนะ ทูนยิ้มให้ใบเฟิร์นเช่นกัน เราไม่มีอะไรค้างกันแล้วนะครับ ใบเฟิร์นพยักหน้า แอบโล่งใจเหมือนกัน นารินรีบเดินเข้ามากอดมิกกี้ โอ้ยในที่สุด ฉันลุ้นจนเหนื่อยไปหมด น้ำเสียงสั่นๆของเพื่อนทำให้มิกกี้หัวเราะทางน้ำตา แต่จู่ๆ สายตาของนารินไปเจอใครบางคนกำลังมองมาอยู่เงียบๆ ภาคิน เขายืนกอดแฟ้มงาน มองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก พอนารินหันไป เขาก็ยิ้มบางๆ ยินดีด้วยนะครับ คุณมิกกี้ เธอขอบคุณ แต่ทำไมไม่รู้ สายตาภาคินเหมือนกำลังเฝ้าดูเธอมากกว่า หลังช่วงพักเที่ยง ทุกคนแยกย้ายกลับโต๊ะทำงาน แต่นารินเดินผ่านหน้าห้องทำงานชั่วคราวของภาคิน พอดี เขาเปิดประตูออกมาช้าๆ คุณนารินครับ เธอหยุด คะ ภาคินมองเธอสองสามวินาที เหมือนกำลังประเมินบางอย่าง หรือบางที อาจกำลังหวั่นไหว ผมมีเรื่องอยากขอให้คุณช่วยครับ เสียงเขานุ่ม แต่แฝงอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับข้อมูลฝ่ายบุคคล และบางอย่างที่ผมสงสัยภายในสาขานี้ นารินขมวดคิ้ว อะไรคะ ภาคินยิ้มเล็กๆ สายตาเจือความลึกลับ เอาไว้คุยหลังเลิกงานได้ไหมครับ ผมอยากให้คุณช่วยจริง ๆ หัวใจนารินเต้นแปลกๆ ไม่ใช่แบบหวาน แต่เหมือนกำลังก้าวเข้าสู่พายุบางอย่าง อืม ค่ะ ได้ค่ะ ภาคินพยักหน้า แล้วพูดประโยคที่เหมือนเป็นสัญญา ตั้งแต่วันนี้ไป คุณนารินจะเป็นคนที่ผมต้องทำงานด้วยใกล้ชิดที่สุด นารินยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าเธอกำลังก้าวเข้าสู่เรื่องอะไร